นี่ยพอดีเลยหนยพอดีเลยยินใจยินใจเราชื่นใจอันน้ริงเลอเอนเออเออต่ตาลอาถือไ้น่ยหอมเอเีก่ะหวานด้วยเออีก่ะ หชอแล้วินไปสามพื้นก็สามพื้นแล้วยังไม่นี่ยมนี่กินนมั่งกินน้ำมะพร้าวน้ำหอมบานต้นบานเราฮะต้นบานเราใช่ป่ะต้นบานเราอยสวัสดีค่ะคุณแอเอเอคุณแอลมอนมอนฮะโอวานเปิดไม่อ จ้ะเป็นแอลคุยกันแข่งเคุณแอลบอกว่าคุณยายกินหลายน้ําจังครับคุณยายกินหลายน้ําน้ำมะพร้าวเด้อน้ำพอน้ำมะพร้าวน้ำหอมคุณแอลขออภัยนะคะที่อ่านคอมเมนต์ช้านะคะพอดีน้ำมะพร้าวปล่อนให้พ่ออัน ที่เสื้อเขียวนี้เป็นคุณตานะคะเสื้อเขียวนี้คุณตานะคะคุณตาบอกกินหลน้ำมีน้ำมะพร้าวชามะนาวแล้วก็น้ำเต้าหู้น้ำเปล่า <c oughs> อันนี้คุณตานะคะนี่อันนี้คุณยายนี่คุณยายเสื้อเหลืองนะคะวันนี้วันจันทร์ คุณยายเสื้อเหลืองคุณตาเสื้อเขียวนะคะยายจะหลับไปได้เแ็นพื้นลมกินน้ำตาเนี่ยน้ำรามาฟาวที่หลังอูดเฉยเลยนะสบาย เขาก็เปิดอาการเลยถึงเก่งจะรำไปบัตไปแรงเจ่งจะมาเปิดอากาปเลาเเก่งมากเลยหวานอมคนละครึ่งลูกหวานหวานหวานพี่ดืก็ดื้อพี่นี่ไงนะคนละหลอด อชืนใจแล้วพ่อบอกชื่นใจแล้วชื่นใจแล้วอ่ะนอ่ะดึงจิ้มจิ้มให้มันจิ้มดูไปแล้วไปเองอืมอือโหอร่อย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 อร่ออีกดนึ่อกจุดหนึ่ง รึ่งแล้วรึ่งแล้วมัไม่ไดอร่อยมันอร่อยมัล้างใช้ลุงจัาดะลุงจะลุงจัาดะลุงจัเรอลุงจัดพ่อถามพ่อถามลุงจ่าเถอะมันแก่แล้วเนาะใช่เห้อเฮ้ยรถบา มันลอยกระซอมมาเขาก็มาซื้อเรื่อยๆมันมันแก่แล้วเนี่ยมาลอยกระซอมมาแก่แล้วรูปนี้แกรูปนี้ก็แก่อืมมีนื้อแข็งแล้วอืมขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมาก ค่ะคน้ำมะพร้าวหวานขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแงรงรุยๆนะคะ <c oughs> ขอญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารช้าของวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมากค่ะลงไลน์รูปกปิหม่ <ๆ S 1>